โอเคหายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะ มาเปิดตู้ฝั่งธาตุมืดกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ เราแบบว่าในแต่ละดีเนาะเราเปิดในของตู้ธาตุแสงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เกลือบ้างไม่เกลือบ้างเนาะ <laughs> นะครับผมนะก็มาลุ้นกันต่อแล้วกันฝั่งมืดนะฮะโคตรมืดเนาะ ว่าจะ เกลือไหมหรือว่าจะได้นะผมซึ่งรอบนี้คลิปนี้เดี๋ยวเปิดเป็น ID หลักก่อนก็แล้วกันลุ้นเป็น ID หลักก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> พอดีก็ เพิ่งว่างมาเปิดด้วยแหละนะครับผมนะที่จริงมันมาตั้งแต่นานแล้วนะเนาะก็มาตั้งแต่ตอนวันที่17เนาะ เพิ่งมาเปิดตอนวันนี้ก็10 18 19นี่แหละอ่ะแถวๆประมาณนี้นะครับผมนะแล้วผมก็เปิดตอนช่วงกลางคืนนะไม่ต้องถามนะผมบอกตอนนี้เลยนะฮะว่าเปิดใน2เวลาไหนช่วงไหนนะฮะก็ตามนี้เลยช่วงกลางคืนช่วงเย็นๆช่วง6โมงเย็นประมาณนี้แหละนะครับผมที่ผมเปิดณตอนนี้นะอ่ะก็ <laughs> มาดูดิว่าจะมีออกบ้างไหมนะครับผม ต้องออกแหละ <laughs> ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ไปดูที่ปุ่มต่างๆหรืออะไรต่างๆนะ ว่ามันออกเยอะไหมช่วงนี้ณเวลาที่ผมแบบกำลังอัดคลิปอยู่นะครับผม ก็ ถ้ามันไม่ออกก็ <laughs> ไม่ต้องเปิดตามก็ได้นะเพื่อนๆ <laughs> ไปเปิดตอนช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมก็ได้เผื่ออาจจะฟุกจั่วติดก็ได้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมา ซื้อตั๋วกาชาเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันยังแบบว่าตัวเลขยังไม่กลมสักเท่าไหร่นะครับผมนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็นตั๋วกาชาหมดเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอซื้อแป๊บนึง อ่ะโอเคอีก2ใบสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาซื้อเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมนะ ทั้งหมด162ตัวกาชานะครับผมนะถ้าใน2ตัวกาชาไม่พอเดี๋ยว ผมจำได้ผมยังไม่ได้แลกใน2ร้านค้าอีเวนต์ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวค่อยไปแลกเพิ่มเติมอีกก็ได้นะผมนะ ตรงที่ตัวกาชาตรงนั้นอ่ะมันสามารถแลกได้เพิ่มเติมอยู่นะครับผมนะ โอเคมาลุยกันเลยนะครับผมนะ รอบแรกจะเฟี้ยวไหมเด้งมาปุ๊บทันทีได้นาฬิกาปู <laughs> ใช่ไหมได้ปูเลยใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่ว่ะ <laughs> ได้เป็นกระบองเพชร <laughs> เป็นซันลี่อยู่แต่ว่าเป็นกระบองเพชรนะฮะโอเค ใจร่มๆเข้าไว้นะฮะ ไปฮะลุยต่ออ่ะคลิปนี้ก็จะเปิดแบบเรื่อยๆยาวๆเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะช่วยลุ้นดูพร้อมผมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะครับผมนะอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่พากันกดออกก่อนเลยนะครับผมดูไม่ถึง4นาที5นาทีเลยนะครับผมนะหรือว่าดูเสร็จ ถึงประมาณนี้ก็ออกเลยนะฮะช่วยสนับสนุนผมหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆโดยที่การดูคลิปจนจบหน่อยละกันนะครับผมนะโอเคครับผมขอบคุณครับไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะมาลุ้นกันต่อเลยยาวๆเรื่อยๆวันนี้คลิปนี้ได้เฮไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นต่อ ID ถัดๆไปกันแล้วกันนะเพื่อนๆรอติดตามรับชมผมหน่อยแล้วกันนะ <laughs> พอดีช่วงนี้ก็จะวุ่นๆยุ่งๆอยู่นะครับผมนะก็จะ อาจจะแบบ 2-3 วันเปิดครั้งอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ได้ หรืออาจจะเปิดแบบรวดเดียวก็ได้นะครับผมแต่ว่าคลิปจะค่อยๆทยอยลงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคไปฮะคลิปนี้ไม่ใช่รอบนี้โอ้โหอะไรเนี่ยเจมไม่ใช่เจมม่วงเลยเหรออยากได้เจมม่วงอยู่นะ ออกไปเจมม่วงก็ได้หรือออกตัวไหนก็ได้นะครับผมนะ ส่วนรูบี้ผมยังไม่ได้พูดเนาะใช่ไหมรูบี้เดี๋ยวผมจะเปิดหานาฬิกาปู่ต่อแล้วกันนะถ้าผมยังไม่ได้นะครับผมหรือตัวธาตุมืดต่างๆที่ผมแบบว่าอยากได้อะไรมากๆเลยประมาณนี้ <laughs> นะครับผมมืดตัวไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ถ้าผมไม่ได้จริงๆนะผมก็จะเปิดหมดทั้งตัวรูบี้ทั้งตัวกาชาเลยแล้วกันนะคลิปนี้นะครับผมไอดีหลักนะผมจะไม่เก็บแล้วแหละนะครับผม ผมไม่เก็บยาแล้วผม รู้สึกว่ามันน่าจะพอไหวอยู่แหละนะผมเล่นระหว่างอันนี้เดือนของแบบว่า ทั้งเดือนอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเปิดหา ล่าตามหาเกียร์ล่าตามหาโคลโบอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่าเรามาหาเกียร์เรียบร้อยแล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ออก <laughs> ออกต่อไหม เพราะว่าเรามาเปิดหาเกียร์คริสต์มาสแล้วไงใช่ไหมเราก็เปิดได้อยู่นะครับผม8ดาวเนาะก็ รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จอยู่นะใน2 ID หลักมันพอได้อยู่แล้วผมก็ได้มาบาวลงบาวล็อกอะไรเงี้ยเพิ่มเติมมาอีก นะใน2ตัวธาตุแสงก็เลยแบบ ใช้งานได้ดีเลยนะจะเป็นตัวของบอสมืดอีกที่ผมเปิดได้ช่วงตู้กาชาธาตุยอดนิยมเนาะแบบ โคตรฟุกเปิดได้ <laughs> ดีนะที่ผมเปิดได้อะก็เลยแบบไอดีแบบ โหดกว่าไอดีอื่นๆของผมเลยนะครับผม คือ combo ก็เริ่มจะชี้ชัด ตัว damage ก็มีตัวป่วนก็มีตัวยืนก็มีนะครับผมตอนนี้ก็ล่าสุดเดี๋ยวจะพยายามปั้นให้มันได้ก็แล้วกันนะ <laughs> ใน2ตัว อะไรนะไอปลาอัศวินโอ้อะไรเนี่ยตัวซ้ำ เกินไปหรือเปล่าวงการเกม นั่นแหละนะครับผมผมกำลังหา กบ hyper อีกหนึ่งตัวอยู่มันขาดแค่กบตัวเดียวนะ hyper นะครับผมถึงจะสามารถปั้นใน2เป็นร่าง hyper max ได้นะครับผมใน2ตัว อะไรนะบราวอัศวินนะครับผมแต่ว่าถ้าได้นาฬิกาปู่ผมอาจจะปั้นเป็นนาฬิกาปู่ก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคเมื่อกี้แวะออกเกมเข้ามาใหม่นะเมื่อกี้มันแบบว่าดูทรงแล้วมันไม่ค่อยได้นะฮะ มา ก็ออกเกมเข้ามารอบนี้อ่ะก็เข้ามาเป็นตัวของเจมนะก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องลองดูเสี่ยงดูต่อนะครับผมนะอ่ะตัวกาชาลุยกันต่อเลยนะฮะ ไปครับผม ไหนดูดิจะได้อะไรมาบ้างไหมนะฮะ ลุ้นครับผมมาลุ้นลุ้นลุ้นต้องออกแหละ <laughs> นะตัวมันแบบธาตุมืดเยอะจริงนะมันก็ต้องแบ่งมาสัก แบ่งมาทางไหนทางหนึ่งบ้างตัวเก่าตัวเมตาตัวใหม่ตัวไหนก็ได้ธาตุมืดน่ะ ให้ได้เห็นวี่แววสักตัวหนึ่งดิ อย่าให้แบบไปเห็น5ใบสุดท้ายนะไม่เอานะแบบนั้นน่ะถือว่าเกลือนะนะจ๊ะฮึบโอ้โห มันไม่ซัลลี่ปู่อ่ะโอ้มันเป็นซัลลี่ชุดพึ่งอ่ะ เอ้ยไม่หน่อยแล้วอ่ะ <laughs> เกลือแน่ๆเลยเพื่อนๆ ไม่เราต้อง คิดในแง่ดีไว้ก่อนนะครับผม ถ้าเราไปคิดลบไปเดี๋ยวมันจะเกลือนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวให้ตัวของเจมม่วงนำโชคหน่อยละกันนะฮะเผื่อจะนำโชคให้โชคธาตุมืดมาใช่ไหม อ่ะลุยกันฮะจังหวะนี้ <laughs> ไปครับผมเพื่อนๆ ให้กำลังใจผมหน่อยเอาชื่อปุ๊บเอาค้างโอ้โหนึกว่าจะออก มันออกมันเป็นแมวกวักแทนอ่ะช่วยกวักธาตุมืดมาหน่อยได้ไหมสักตัวหนึ่งสองตัวก็ได้ตัวที่ผมไม่เคยมีอะไรประมาณนี้ ตัวเก่าๆก็ได้แต่ว่าเก่าก็ เก่าเกินก็ไม่ไหวนะเก่าแบบพอดีหน่อย <laughs> ได้ไหม ไหนดูดิเอาชูแวบแวบเอามาแล้ว นี่เพื่อนๆเป็นไงล่ะ มาแล้วตัวแรกมาแล้วเป็นการบินนะ ถึงแม้ว่าจะ <laughs> เอาตามตรงนั้นในใจมันก็ไม่ได้อยากได้แบบตัวแบบนี้สักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ถือว่ามันก็ออกอยู่แล้วมันก็ได้อยู่ก็ดีใจไปก่อนแล้วกัน <laughs> ให้มันไม่ได้เศร้านะฮะ <laughs> ฮึบโอ้โหอลิส ไม่ใช่ติกินะ <laughs> เป็นขาล็อกมาเลยนะครับผม รู้สึกว่าติกิผมน่าจะยังไม่มีมั้งนะครับผมเป็นตัวเก่าเลยนะไอตัวเนี้ยนะครับผม อ่ะเลื่อนมาฝั่งซัลลี่พิชเชอร์บ้างอ่ะเผื่อจะ ได้นะ <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> ให้นำโชคมาดูก่อนนะ ไหนดูซิเอาปรึ๊บโอ้หมูป่านะฮะหมูป่าบุกทะลวงไม่ใช่นั้นมัน <laughs> โอ้มา อีกสักรอบ เราอย่าไปยอมแพ้นะฮะ เกมนี้ต้องอดทนกัดฟันไปเรื่อยๆจริงๆนะครับผมนะมันถึงจะ ประสบความสำเร็จได้นะครับผมนะก็อย่างเช่นไอดีหลังของผมเนาะก็เก็บรูบี้ครบ 7,000 รูบี้แล้วก็มาเปิดหาเกียร์ช่วงคริสต์มาสเนาะก็ มันก็เลยเปิดได้นั่นแหละเปิดได้ทั้งเกียร์โคลาโบเกียร์คริสต์มาสนั่นแหละนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องพยายาม <laughs> อดทนหน่อยก็แล้วกันนะในสองการเล่นเกมนี้ต้องอดทนเยอะเลยต้องใช้ความอดทนมากๆนะครับผมไหนจะเป็นแบบว่าอดทน จากการเกลือกาชาการเกลือของเกียร์แบบโคลาโบเกียร์อะไรต่างๆนั่นแหละเนาะ <laughs> ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกลือทุกรอบจริงๆนะมันต้องมีบางรอบที่เราเนี่ยมันต้องเปิดได้จริงๆนะครับผมแล้วพอเปิดได้ปุ๊บก็โหดขึ้นมากๆเลยใช่ไหมรอบนี้ปุ๊บเป็นไงโอ้โห <laughs> ยังไม่นะยังเงียบอยู่นะผมจะเปิดแบบเหมาหมดเลยนะ เดี๋ยวค่อยหาตัวกาชาเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะครับผมเพื่อแบบว่าโคโลเนาะ น่าจะมีเก็บเหลือๆไว้เปิดประมาณโคโลโบก็น่าจะ10ใบ20ใบประมาณนี้แหละ คิดว่าน่าจะเหลือประมาณนี้แหละในส่งแต่ละ ID นะเพราะว่าID ไหนที่ผมไม่มีวอตมืดผมก็อยากจะตามล่าตามหาบอสมืดให้มันได้ นะครับผมส่วน ID ไหนมีบอสมืดแล้วผมก็อยากจะตามหาให้มันได้นาฬิกาปู่เพราะว่าอยากได้ปู่โอ้ยมาแล้วแต่เป็นติกกี้ว่ะ มันก็พอได้แหละนะไอดีหลักผมยังไม่มีนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดไม่มีไม่เคยได้ ไม่เคยปั้นด้วย เดี๋ยวก็เอาไปอ่ะ5 ruby แหละอ่ะรับ <laughs> ปั้นเพื่อนรับ5 ruby แหละเนาะก็อ่ะโอเคก็ดีแหละนะครับผมแต่ถามว่าจะเอามาปั้น max มาใช้ไหมก็คงไม่ปั้นหรอกเพราะว่ามันตัวมันเก่าเกินไปเนาะมันก็ถามว่ามันใช้งานได้ไหมก็ใช้งาน ได้อยู่แหละมั้งถ้าจะเน้นเอามา reset skill อะไรประมาณนี้แต่ว่า ผมว่าตัว reset skill อ่ะใช้เป็นโคโลโบดีกว่านะ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าแล้วก็ปั้น max ได้ง่ายกว่าใน2ตัวธาตุแสงธาตุมืดอะไรประมาณนี้เนาะใน2ตัว reset skill นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆมีติกินะครับผมใน2การแบบว่าใช้ตัว reset skill ก็อ่ะผมว่าก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ควรปั้น max แล้วกันนะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นแบบต้องใช้เป็นร่าง9ดาวด้วยนะผมในสองความสามารถเอ่ย skill เอ่ยอะไรประมาณนี้เนาะปึ๊บ โอ้โหนี่จะมาไหมเนี่ยดูทรงแล้วมีแค่ในส่วนของตัวกันบินไอ้รอนธาตุมืดแหละที่ผมพอจะ ใช้ได้นะ <laughs> ใช่ไหม เมื่อกี้ ได้ก็เอามากันบินไอ้ตัวนี้ก็ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดมันชนะธาตุแบบทางกันอยู่เนาะใน2ตัว โคนี่บินดัวนะครับผม อันนั้นน่าจะแบบพอมากันได้แหละนะใช่ไหม <laughs> หรือว่าต้องใช้ไอ้บอสคู่กันวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าชนะทางกันอยู่น่าจะพอไหวอยู่แหละมั้ง <laughs> นะครับผมต้องลองเอามาปั้นใช้งานดูแหละแต่ผมคงจะ ไม่ปั้นเป็นร่างแม็กนะอาจจะเป็นแค่ไม่ใช่อาจจะหรอกคงจะเป็นแค่เวล140อย่างเดียวหรอเนาะ โอ้โหเจสสิก้าบาสเต็ด เจสสิก้า จันทราผมก็ ปั้นแม็กไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะเผื่ออาจจะใช้เป็นทั้งสองร่างอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเอาไว้ใช้ตีกิลเลดนะครับผมโอ้โห เริ่มจะท้อแล้ว <laughs> มันช่างเงียบเหลือเกินนะฮะ ไม่มีออกแล้วนะครับผมนะ สองตัวธาตุมืด <laughs> น่าจะได้2ตัวละมั้งเนี่ย ใช่ไหมรอบนี้ขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะไม่กดข้ามนะ ไปครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ยังไง ตัวอะไรโอ้ เฮ้ย เกลือนะฮะ <laughs> อ่ะเหลือ8ตัวกาชาเดี๋ยวไปซื้อ90ไปซื้ออีก2รอบดีกว่านะครับผม อีก2ใบนะครับผม ค่อยมาเปิด เพิ่มนะครับผม เนี่ย เอาตัวเก่าๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะ อ่ะเปลี่ยนใจแล้วไม่ไปซื้อละอันเดี๋ยวขอเปิดให้มันหมดก่อนเดี๋ยวค่อยไป หาซื้อเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม หรือว่าจะไม่ซื้อดี <laughs> เฮ้ยชื่อว่า ไม่ออก มันทำไมถึงไม่ออก อ่ะเหลือ3ตัวกาชาแล้ว ยังไงจะลุยแบบว่าโดยที่การใช้รูบี้ไหมหรือว่าจะไปซื้อก่อน ไม่ใช่ซื้อดิต้องไปแลกร้านค้า อีเวนต์นะครับผม อ่ะผมไปแลกร้านค้าอีเวนต์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา เปิดด้วยรูบี้แล้วกันนะ ถ้าเปิดไม่ใช่สิ ถ้าผม แลกในส่วนของตัวกาชามาจากเนี่ยนะครับผม จุดแลกเปลี่ยนไอ้ร้านค้าอีเวนต์นี่แหละ ถ้าผมได้จากการตั๋ว ได้จากการแบบตั๋วกาชาไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมที่ผมแลกมาเนี่ยผมก็จะเก็บรูบี้ไว้เปิด หาโคลาโบเดือนหน้าก็แล้วกันนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะเปิดหาเกียร์ก็ได้นะครับผม อ่ะก็ต้องลุ้นดูก่อนนะครับผม ถ้าไม่ได้จริงๆก็นั่นแหละ เปิดตามเปิดหมดเลย เพราะว่าอยากได้โปรจริง หรือไม่ก็ ตัวอื่นๆก็ได้อาเจม่วงนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ไอตัวเด่นๆหลักๆผมก็มีแทบจะหมดแล้วมั้งนะครับผม <laughs> ก็อย่างเช่นบาวยมทูตอะไรเงี้ยครับผมไอดีหลักผมก็มีแล้วนะครับผม รู้สึกว่าผมจะเปิดได้ตอนนั้นมันเป็นตู้น่าจะกลับมาปะ จำไม่ได้ มา ได้มาเป็น28ตัวกาชา ไอให้มันครบไปเลยมันไม่ดีกว่าหรอวะเดี๋ยวไปซื้อให้มันครบดีกว่า รู้สึกว่าผม ยังไง น่าจะมีอยู่มั้งในนั่นน่ะถ้าจะไม่ผิดในกิวอ่ะ เดี๋ยวซื้อที่กิวก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะ นี่นะครับผมเหลือ2อันพอดีเลย จะได้ให้มันครบเป็น30ตัวกาชาเนาะ รูบี้เราก็แลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น300พอดี นะฮะก็ตามนั่นแหละนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ได้ตัวกาชาจริงก็คงต้องลุยด้วย การใช้แบบรูบี้ต่อเนาะ ลุยด้วยแบบการใช้รูบี้ต่อเนาะโอเคไปฮะ30ใบสุดท้ายนะฮะในสองการหาธาตุมืดตัวดีๆตัวเก่งๆมาหน่อยได้ไหมเพิ่มเติมหน่อยดิยกเว้นธาตุมืดไอตัวไอบอสมืดนะเพราะว่าผมมี ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไหนดูดิจุ๊บอ้าวโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> โอ้มาต้นเทีย ติกิเลยนะฮะมันก็ออกอยู่นะเพื่อนๆมันแจกมันอันนี้อยู่นะเพื่อนๆแต่ว่ามันออกเก่าไปหน่อยอะ <laughs> สำหรับผมคือมันออกตัวเก่ามากเลยแต่คนอื่นเนี่ยไม่รู้นะผมว่าจะแบบว่าออกเป็นตัว เมตาหรือเป็นตัวโกงๆตัวเก่งๆดีๆมากไหมผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะตัวเก่าอย่างเดียวเลยนะฮะติกกี้มา2เบิ้ลเลย <laughs> โอเคมาก็ ก็คงจะเก็บไว้แหละนะครับผมเพื่อนๆโอเคมา <laughs> หมดคำจะพูดนะฮะ <laughs> โอเคไปลุย โอ้โห ตัวโกงๆมาดิโอ้โหแชมเปญ ไป55ตัวสุดท้ายนะครับผม ไปฮะ ดูดิ <laughs> โอ้ยท้อเหลือเกิน วัยรุ่นเซ็งวัยรุ่นเซ็ง อ่ะไปเอ้าเฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยพิชเชอร์มาแล้วผมนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาหมดได้เลย มาหมดเลยได้ไหม นาฬิกาพิชเชอร์แซลลี่ปู่ อันนี้มาเดียวนะเป็นพิชเชอร์ก็อ่ะโอเคถือว่าดีแหละนะผม ก็อย่างน้อยก็เป็นตัวที่ก็ถามว่า meta ไหมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นตัวเชิงใหม่ๆอยู่นะ ก็เอาไว้ปั้นมาใช้ combo กับตัว เนืดก็ได้นะผม เพราะว่า เผื่อใน2ตัวไม่ใช่สิเผื่อใน2รอบ ตัวเนืด buff มันมาเนาะความสามารถตัวเนืด buff มาปุ๊บอาจจะหยิบตัวนี้มาใช้ก็ได้นะครับผมนะโอ้โหตัวกระชากไม่ได้ต่อแล้วนะฮะโอเคนั่นแหละก็มา combo กันได้นะครับผมก็มีตัว combo เพิ่มเติมอยู่ก็เป็นตัวบาวนักมายากลแล้วก็ตัวอื่นอยู่ก็พอมีบ้างนะครับผมนะใน2ตัว combo ตัวหนืดนะครับผม แต่ว่าแร่หนืดผมเยอะแล้วนะครับผมตอนเนี้ย <laughs> มีบาวล็อกมี ใน2ตัวบอสมืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็แค่อยากได้นาฬิกาปู่นี่แหละนะฮะให้มา combo ต่อดิ รู้สึกว่าผมมีบายมทูตด้วยเนาะ <laughs> combo นั่นแหละนะฮะก็อยากได้นาฬิกาปู่เพิ่มเติมนะครับผมช่วยหน่อยละกันนะ เอาฮึบ มาหน่อยได้ไหมเจ้าปั๊บ ไปอีกรอบหนึ่งชูแวบเอาอ้าว กำลังจะดีใจเลยว่ามืดมาแต่ไม่ใช่มืดตัวใหม่ไอ้เป็นตัวซ้ำนี่จะให้ไปการบินเหรอลูกพี่เอ้ย <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะไปเล่นไป ลองเชิงอะไรกับเขาหรอกนะในสองพวกบินเอ่ยกันบินเอ่ยนะฮะเราชอบเล่นภาคพื้นปกติมากกว่านะ อ่ะโอเคสรุปมันให้เรากันบินนะ ก็ตามนั่นแหละคงจะไปเล่นกันบินแหละนะครับผมเพื่อนๆ <laughs> โอเคโอเคอย่างนั้นก็มีตัวเด่นๆก็เป็นตัวของเซลลี่พิชเชอร์นะที่แบบว่าก็ถ้าไม่ได้ตัวไหนๆตัวดีๆที่เลงไว้ก็ขอพิชเชอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างนั้นมันก็เป็นตัว reset อีกตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นี่นะผม นี่นะได้พิชเชอร์ได้รอน2ตัวแล้วก็ ริติกิ2ตัวนะฮะ <laughs> โอเคก็คงต้องเก็บไว้แหละนะครับผม ไว้ดูเล่น <laughs> ส่วนอันนี้ก็อาจจะปั้นมาหยิบใช้ก็ได้นะครับผม ถ้ามันแบบว่าผมเกลืออะไรมากมายขนาดนั้นนะผมเปิดไม่ได้แสงมืดสักทีนะฮะก็อาจจะได้ปั้นตัวนี้ตัวเก่าก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือผมมีใน2ตัว อันนี้แล้วในใจแล้วผมที่แบบว่าจะเอามาปั้นแบบว่ามาใช้นะครับผมในสองตัวบราวอะไรนะบราวอัศวินผมกำลังจะปั้นอยู่นะครับผมเพราะว่าผม อยากได้ตัวยืนตัวชนพอดีแล้วผมแล้วก็เป็น combo แร่เนืดพอดีนะครับผมพอดีผมมีตัวนี้แล้วก็เลยคิดว่าเขาคงจะนี่แหละมาทางนี้แหละนะผมเอาตัวนี้แหละมาแทนบาร์หน้ามายากลนั่นแหละนะครับผมนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ